ก่อนจะขายได้
นกน้อยกำลังจะทำรังแต่พอตัว นี่แหละชีวิตเป้ย ดั้มซิ่ง เจ้าคุณปู่โดนถอดล้อไปแล้ว อันนี้พันธุ์อะไรนะพันธุ์กล้วยน้ำว้าใช่ไหม
กล้วยไข่ครับ
กล้วยอ๋อกล้วยไข่ เฮ้ยแล้วอันนั้นอะไรต้นอะไรนั่นน่ะ
ต้น โมกอินเดียโศกอินเดียโศกอินเดีย
ไม่
ปลูกกันลม
อ๋ออย่างที่ว่าขึ้นไปสูงๆเป็นพุ่มๆเลยใช่ไหม
ตรงๆอย่างเดียว
อ๋อ
ครับเขาโศกเนี่ยเขาปลูกกันลม นี่ที่วีโก้คนในชมรมไปโดนมา5 ตัน 2นะครับ
อ๋อเหรอ
นี่นะครับ 3,500 ต้น
ต้นเท่าไหร่อย่างเงี้ย
15 บาทบ้านเราแล้วแต่ซื้อที่ภาคกลางผมไม่
15 บาท
ค่าขนส่งแล้ว15 บาท
รดน้ำกล้วยหน่อยเดี๋ยวกล้วยตาย
ให้น้ำไก่ก่อน
โอ้ล้อแม็กเพียบเลย อารมณ์อะไรเพียบเลย เฮ้ยอันนี้เป็นมะพร้าวอะไรนะ
มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยนะครับยังไม่ได้ปลูก
ไม่ใช่เขาเอาไปทำอะไรนะมะพร้าวซันอะไรนะ
เอาไปปลูกครับแต่ยังไม่ถึงที่ปลูกครับ นี่มะเขือพวงไอ้มะเขือพวงก็ยังไม่ถึงที่ปลูกครับ
โอ้โห
ยังไปไม่ถึงที่ครับ
พืชผักสวนครัวเพียบเลย เป้ย ดั้มซิ่งเรา แจ๋วเลย เจ้าคุณปู่ก็อยู่นี่นี่ สุดยอดอดีตเคยแรง หาเงินมาเยอะแล้วคันนี้ฮะปลดระวางแล้ว <laughs> บายเป้ย ดั้มซิ่ง 01ฮะแจ๋วเลยครับ โมหมดไปเยอะเลยนะคันนี้นะ
<laughs> ครับหมดไปเยอะครับ
เป็นเขาเรียกอะไรรถประกอบอะไร
รถประกอบเองครับ
ประกอบเอง
นึกก็ตามใจครับ
เฮ้ยอันนี้ผักอะไรเนี่ย
อันนี้มะเขือพวง
เนี่ย อ๋อมะเขือพวง
ครับ มะเขือพวงแล้ว
อ๋อเราเม็ดมาปลูกงั้นเหรอแล้วเองไปลดแรงงั้นต้นหักหมดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไงพี่มันมาโหดวันนี้ตอนมันซื้อเราซื้อมันมา
จะยกบ้านอยู่ตรงนี้แจ๋วเลยนะเนี่ย
ครับ
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะดูดิ มีปลาหางนกยุงด้วยอันนี้ที่ว่าเราซื้อถังมาแล้วเราก็มาตุนน้ำไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่ เราเก็บน้ำไว้ใช้ตอนลารถฝนขาด 3-4 วันนะพี่ เราก็
เฮ้ยเบาะเคอร์กี้
ใช่ใช่
ใช่เหรอยี่ห้ออะไรเนี่ย
ไอ้ลูกของเจ๊ครับอยู่ของธรรมดา
อ้าวเหรอนึกว่าเคอร์กี้ <laughs> สุดยอดนะเบาะซิ่งด้วยโหมอเตอร์ไซค์ก็เพียบเลย อะไรนักเนี่ย เมื่อก่อนเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์อะ
ใช่ครับเมื่อก่อนเป็นช่างมอเตอร์ไซค์ครับ
เหรอโอ้
นั่นคือรถมอเตอร์ไซค์คันแรกของผมครับคันสีแดงคันเวฟร้อยเนี่ย
เรียบร้อยคันไหนคั
คันนี้ อีกคันนี้อีกคันวิบาก
นนี้ อ๋อเหรอ
เนี่ยครับคันนี้ครับเอาไว้ ขี่ไปโรงเรียนขี่ไปชลบุรีครับผมเรียนชลบุรี
เหรอ
ไปกลับทุกอาทิตย์ครับ
นี่นะ
ครับ 4 ปี
เมื่อก่อนขี่ไปชลบุรีโอ้โห
ไปกลับทุกอาทิตย์ครับ
เอ้าเหรอ แล้วปัจจุบันเครื่องมันเสียหรือไงเนี่ย
ไม่เสียลูกน้องมันแกะ พี่ที่ผมช่วยแกะทำใหม่ให้มันใสไล่กว่าเก่า
โอ้ยอย่างนี้เราก็แบบไปหาซื้ออะไรแล้วก็เอาโมได้ดิเว้ยมันกี่ปีแล้วเนี่ย
รวม20แล้วนะครับ
เหรอ
ครับ
โอ้
แม้ไม่ถึง20ปีครับพี่
ไออะไรคันนี้อะยี่ห้ออะไรอะ
คันนั้นมันก็รวมๆครับคันนั้นเป็นรถเที่ยวป่าครับสมัยก่อน
อ๋อเราต่อโครงใหม่ใช่ไหม
เป็นรถเที่ยวป่าครับสมัยก่อนหากินครับป่า เที่ยวป่าครับ
สุดยอดเลยอารมณ์อะไรเต็มไปหมดนะคนชอบรถอะนะคนชอบรถก็อะไรเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องอะไรนี่เยอะแยะมากมายเลย
XCD ก็เยอะนะครับ
XCD ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
เนี่ยผมชอบมีโชคอย่างนี้ครับโชคผมเยอะครับ
อ๋อแก้มยางใช่ไหม
ครับ 2019เนี่ยกิ๊บกิ๊บ
นี่
<laughs> ดูดิ
คือแก้มยางเนี่ยสำคัญเห็นไหมฮะบางทีเข้าไปแล้วไปเหยียบหิน
ผม
เหยียบขอนไม้เหยียบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือ
ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ
ต้องระวังเลยเรื่องแก้มยางนะครับเพราะถ้าเกิดโดนแก้มยางเข้าไปนี่มันก็อันตรายนะเพราะแก้มยางตรงนี้มันบางมากเลย นี่ก็เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าแก้มยางเนี่ยบางมาก หน้ายางไม่เป็นไรนะบางทียางดูดิยังดอกยังเลี่ยมอยู่เลย แต่ว่าแก้มยางไปโดนขีดข่วนอย่างเงี้ยขึ้นมาก็ยุ่งเอ๊ะมันปะไม่ได้เหรอ
ไม่กล้า
อ๋อเราไม่กล้าใช้ใช่ป่ะ
ครับ มันน่าจะใช้
เพราะถ้าเกิดว่าปะแล้วมันก็ไม่ดีนะไม่งาม
ใช้ได้พี่แต่นี่ไม่กล้า
โอ้ ยางเยอะแยะเลยบ้านพี่ก็มีนะพี่ก็เก็บไว้เหมือนกันนะยางเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ครับ ไม่รู้จะทำอะไรก็เก็บครับ
อืม
แรงนี้ก็คงนี่ครับพริกต้องใบใหญ่
อืม
ใบต้องอารมณ์นั้น
อ๋อใบใหญ่มันจะดีใช่ป่ะ
มันก็จะออกลูก
แล้วทุเรียนนะ
ทุเรียนอยู่นี่ครับอันนี้พวกมัน
กี่ต้นเนี่ยมีกี่ต้น
นี่ก็อยู่ข้างหลังครับ
คือต้องปลูกแบบนี้ใช่ไหมห่างๆกันอย่างนี้นะ
ใช่ต้องปลูกอย่างนี้ครับห่างแบบนี้ครับ แล้วโตมันก็จะอย่างนี้ครับพี่ ก็มันกล้าแค่นี้นะ
อืม
มันก็จะทิ้งกิ่งครับผลสุดท้ายก็จะเหลือแต่ต้นตรงๆไม่มีกิ่งแบบข้างนี้เห็นไหมต้นลองกองมันขึ้นเห็นป่ะพอลองกองขึ้นกิ่งไม่มีเลย
อืม อืมอืมอืม
กิ่งที่ไปหาต้นลองกองไม่มีเลย ทิ้งทุกกิ่ง
ก็คือมัน
มันกลัว
ชิดกันไม่ได้นะใช่ไหมมันคนละสายพันธุ์กันใช่ไหม
ครับทุเรียนมันแพ้ทุกอย่าง ครับทุเรียนมันแพ้ทุกอย่างครับมัน
โอ้
ไม่ชนะใครสักอย่าง
แถวนี้บรรยากาศดีมากเลย
รอยก
รถไถก็จอดอยู่นี่
ดูก่อนครับ
ช่วงนี้งานเงียบๆเนาะหน้าฝนเนาะ
ครับมีแต่งานแมคโครครับผมไปขับแมคโครมา
งานแมคโครจะ work ฝ่า
แมคโครหน้าฝนมีกินทั้งปีครับ
ที่ไปถึงไหนนะอุ้ยถึงนู่นใช่ป่ะ
ต้นกระท้อนครับ
อ๋ออุ้ย
มันจะยาวพี่ไม่ฟ้า
อย่างนี้ก็ปลูกได้อะไรได้หลายอย่างเลยดิ
ใช่นี่ตรงนี้ยกบ้านครับ
ใช่ป่ะ
แต่ยัง
อ๋อเราจะยกบ้านข้างในเหรอ
ยกตรงนี้
ทำไมเราไม่ยกข้างนอกแล้วข้างในเราปลูกของล่ะ
กลัวเอ็ดบ้านโน้นเขาครับมันใกล้
อ๋อ
ลูกน้องเสียงดังครับ
<laughs> เดี๋ยวเราแบบว่าเรามาโป๊ะชึ่งกันนะสังสรรค์กันอะไรเงี้ยไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันจะได้อยู่ในป่าเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวลูกน้องเสียงดังครับ
อ๋อก็เลยปลูกด้านในนะและอย่างวิ่งรถเข้ามาบางทีเราก็จะเห็นสวนของเราทั้งหมดด้วยไง
ใช่
คือถ้าบ้านอยู่ข้างในก็ดีเราเข้าออกอยู่เรื่อยๆเราก็จะได้เห็นสวนแต่ถ้าเกิดว่าบ้านอยู่ข้างนอกสวนนี่ขี้เกียจเดินลงมาก็ไม่เห็นแล้วใช่ป่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้มาดูแม่บ้านผมปลูกกล้วยครับขับแมคโครเองปลูกเองครับ
ไหน เหรอ
เย็นนี้ครับ
เอาแมคโครมาฝังเหรอหรือไง
เดี๋ยวเขาเอาเองเขาเนี่ยเพราะทำให้เขาไม่ได้ครับไม่ถูกใจเขา
อืม
แล้วผักนี่ครับอันนี้ชุดนี้หมอนทองครับ
อ๋อหมอนทอง
เพิ่งตั้งต้นครับเพิ่งปลูกได้
เฮ้ยทำไมดินแถวนี้มันเป็นดินแบบเนี้ย
ดินแดงครับดิน
ดินแดง
เขาเรียกดินแดง
ที่เอ้ยที่ปุ๋ยใส่เนี่ยปุ๋ยอะไรนะดำๆน่ะไม่ดำๆอ๋อเหรอ
ปุ๋ยขี้ค้างคาวครับ ใส่เมื่อคืน
อืม
เนี่ยอันนี้มะเขือเหมือนกันครับ
อ๋อ
มะเขือม่วง
ทุเรียนอยู่ตรงกลางแล้วก็เอามะเขือมาไว้รอบๆก่อนเราจะได้กินก่อนใช่ไหม
ใช่ มันกินปุ๋ยด้วยกันครับนี่ครับนี่หมอนหมดเลย
อืม อืมเอาที่เรายาวถึงนี่เอาแล้วตรงนี้อ่ะฝั่งนี้ที่มันเป็น
ฝั่งนี้ผมเก็บไว้ใส่ขยะก่อนเพราะเรายังต้องมีขยะอยู่กล้วยชุดนี้ยังไม่ได้ลง ก็ต้องฝังครับ
อืม
เนี่ยที่ทำเหมืองแล้วข้างล่างมันไม่ดีหรอกครับ มันเป็นดินเลน
อืมอืม
เป็นชั้นดินเลน ก็เดี๋ยวเอากล้วยชุดนี้ลง
อืม
ผมจะเอาดินชุดนี้กบ เก็บไปใส่ก่อน
อ๋อแล้วก็เอ้ยเราก็ปรับที่ให้มันราบๆดิอย่าให้มัน slope อย่างนี้เลย
ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวผมจะ
ใช่ไหม เอ๊ะเราเอารถไถไถไม่ได้เหรอไถแบบ
ไถเนี่ยพี่กรมกรมันสูงเป็นขั้นนั้นอ่ะ
ใช่ป่ะไถให้มัน
ผมปรับลงมาเรื่อยนะครับ
เออก็ไถให้มันลงมาไถลงมาอย่างเงี้ย
ลงมาเรื่อยครับ
อืม
ลงมาแล้ว
โอ้ยมีที่แค่นี้ก็เอาได้แล้วแล้วก็ปลูกผักสวนครัวไปอะไรไปเนี่ยดูดิขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะเนี่ยนะความยาวอย่างนี้ไหม
ครับ ครับมันได้แต่ยาวมันไม่กว้างเอ้ยมันไม่กว้าง
กว้างแล้วก็ยาวอย่างเงี้ย
มันยาวอย่างเดียว
อืม อืมอืมสุดแค่ไหนแค่นี้ใช่ไหม
เนี่ยสุดแค่นี้ครับ แค่หญ้ารกๆ
แล้วไม่มีหลักไม่มีอะไรปักเหรอ
หลักมีครับอยู่ในกอตะไคร้นะครับพี่
อืม
เลยกอตะไคร้ไปนิดๆแล้วปลูกมังคุดไว้ต้นหนึ่ง
อืมอืมก็ดีแล้ว อืมไว้ขนาดนี้ก็เอาได้แล้วมัน
ครับ
พี่ว่าที่อย่างเงี้ยมันชุ่มชื้นดีว่ะแต่ว่าเวลาหน้า
มันส่งยากที่แบบนี้มันไม่ค่อยแห้ง
อืมอืมแต่เวลาหน้าฝนนี่ก็ดีหน่อยแต่หน้าแล้งมันแห้งไหม
หน้าแล้วมันไม่แห้งนะครับทิ้งน้ำได้มากกว่าที่ทราย
อืมอืม
สมมุติทรายเราทิ้ง2 วันทิ้ง
แต่ถ้าเกิดว่าแล้งจริงๆเราก็ต้องหาน้ำมาช่วยต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่รถไม่ค่อยชอบครับเข้ามาไม่ได้เลยครับติด
อืมดินมันเหนียวเหนียวมันออกเหนียวเหนียวนะดินแดงแดงเหนียวเหนียว
ครับ ครับรถต้องเอาคันโฟไม่กับรถไถ
เนี่ยถ้าเกิดว่าเกรดให้มันเรียบๆมันก็โอเคนะผมว่ามันจะ
ใช่เดี๋ยวผมก็ปรับลงอีก
อืม
นี่ว่าเราลองดูว่าน้ำมันไหลทางไหน สักทีไง ก็เกาดินหมดนี้ครับมาทำ โคกทุเรียน
อืม แจ๋วเลย
ค่อยๆขยับขยายครับ
ทุเรียนนี่กะว่าจะมีสักกี่ต้นเนี่ย ได้กี่ต้น
8 ครับได้8
แปดเหรอ
ถ้าเราปลูกห่างครับถ้าเราปลูก
คือมันต้องห่างอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่อย่างนี้ยังถือว่าติดนะ
อ่าตรงนี้ที่เราจะสร้างบ้าน
อันนี้สร้างบ้านอันนี้ตรงห้องน้ำครับเราก็ทำมาแล้วเดี๋ยวนี้เราขุดหลุมส้วมเราเตรียมการไว้แล้วว่าเราปรับที่เองได้เนาะ
อืมอืม อืม อืม
เราก็เตรียมไว้ ยก ปรับไว้ให้มันเป็นชั้น เป็นขั้นไว้
ฝังเสาตีคานเข้าไป
ครับ เราก็เราเหมือนเราถมที่ก่อนนะพี่เดี๋ยวที่จะได้แข็ง
ยก เออเออ ยกบ้านได้หลังหนึ่ง
<laughs> ครับ
แล้วก็นี่ก็ทางเข้าทางออก
ใช่
แต่บ้านรถดำนี่เขาไม่ต้องกลัวติดอยู่แล้ว เพราะว่าลุยได้สบายรถดำ แน่นอนจริงๆอืม
หินสวยแล้ว
ไปโอเคเราไปหาข้าวกินกันดีกว่า
ครับ
วันนี้พามาเที่ยวโกดังเป้ย ดั้มซิ่งหน่อย มีต้นกล้วยนี่ต้นกล้วยนี่ก็คือปลูกได้กี่เดือนนะที่ฝ่าจะออกลูกได้เนี่ย
7ครับ
7 เดือนใช่ไหม โอ้7 เดือนก็เอาได้นะเนี่ย ดีนะครับนี่นะครับโกดังเป้ย ดั้มซิ่งเนาะ จากหนุ่มน้อยเด็กสร้างตัวนะฮะดูเลย มีทุกอย่างเลยทุกวันนี้นะฮะ มีที่ดงที่ดินมีรถไถนะฮะรถดำ2 คันแต่คันนี้ปลดระวางแล้วไม่ได้ใช้แล้วโอเค ฝากไว้ด้วยครับนี่ครับชีวิตของคนที่ทำมาหากินนะแล้วก็ประสบความสำเร็จก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับ ก็มีทรัพย์สมบัติเป็นของตัวเองนะฮะก็ถือว่าใช้ได้เลยเนาะ สู้ๆครับเพื่อนๆครับ ถ้าไม่สู้จะไม่พบความสำเร็จบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ